สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาแนะนำค่ะ เป็นโคมไฟถนนรุ่น เอ เอส นะคะ จะมี สอง วัตต์ด้วยกันนะคะ จะมี สองร้อย วัตต์ค่ะนะคะ และจะมีตัว สามร้อย วัตต์นะคะ วันนี้อยากจะพาไปชมนะคะว่าอุปกรณ์ได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็สเปคของตัวโคมเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัว สองร้อย วัตต์กันเลยค่ะนะคะ นี่ตัวนี้เลยนะคะก็จะเป็นตัว สองร้อย วัตต์นะคะ เม็ดไฟนะคะก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอส เอ็ม ดี นะคะ ด้านหน้าโคมนะคะก็จะบอกสถานะในการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ ส่วนตัวแผงค่ะนะคะ แผงอยู่ที่ หก โวลต์ เก้า วัตต์นะคะ ตัวนี้เนาะ ส่วนตัว สองร้อย วัตต์ค่ะนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาชมตัว สามร้อย วัตต์กันเลย ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว สามร้อย วัตต์นะคะ เม็ดไฟนะคะด้านในเลย มีทั้งหมดนะคะ สองร้อยสามสิบเก้า เอส เอ็ม ดี นะคะ ก็จะรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนตัวแผงนะคะก็จะอยู่ที่นะคะ หก โวลต์ สิบห้า วัตต์ค่ะนะคะ อุปกรณ์นะคะภายในกล่องเลย นี่อ่ะที่จะได้นะคะก็จะมีตัวขาโคมนะคะ มีอุปกรณ์น็อตพุกเหล็กค่ะนะคะ แล้วก็จะมีรีโมทคอนโทรลนะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถทำงานได้ สอง ระบบด้วยกันนะคะ จะตั้งค่านะคะให้ติดสว่างตลอดคืนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะตั้งค่าให้เป็นเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวก็ได้นะคะ ถ้าลูกค้าเดินเข้าไปโคมไฟจะติดสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย หรือว่าถ้าลูกค้าเดินมาโคมไฟจะหรี่ลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ชอบนะคะ ระบบไหนสามารถตั้งค่าที่รีโมทได้เลยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ โคมนี้เปิดปิดเองอัตโนมัติด้วยนะคะ เพราะว่ามีเซ็นเซอร์แสงในตัวระบบโคมด้วย ตอนเช้าโคมก็จะปิดเองอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนตอนกลางคืนโคมไฟก็จะเปิดเองอัตโนมัติเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะคอยเปิดเฝ้าบ้านให้ลูกค้าเลยค่ะนะคะ นี่ใครชอบนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยในเพจ LED Center Thailand หลอดไฟออนไลน์ใกล้บ้านคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย.